สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเนาะ <coughs> สวัสดีทุกคน บัดนี้กองทรายแวบบล็อกหมดบัดนี้ โจโล <laughs> โจโลครับ บ่ดำเนินการต่อเนาะ บ่มีผู้ใหญ่ใจดีเด้ครับเนาะ บ่มีพี่ล้อคือเก่าเด้เนาะ แต่เก่าก็ยังว่าพี่ล้อเนาะ เอ้ย นะครับ สนับสนุนเนาะ แต่เก่าเด้ครับผม บัดนี้โจโลอยู่แล้วครับ <laughs> เมื่อยเว้าแล้วเนาะ เว้าเสียงเศร้าก็เมื่อยเว้าแล้ว ไห้เด้ครับบัดนี้
ไห้ก็ไห้เมื่อย
ไห้ก็เมื่อยไห้เลย <laughs> ไห้เด้อครับบัดนี้ นะ เว้าเสียงอ่อนเสียงหวานก็เมื่อยแล้วบัดนี้ เขาเปิดหนีหมดแล้ว <laughs> เขาเปิดอาลานแล้วติ โอ้ ตายแล้วเนาะ ไปแล้วเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ นะ นะ นี่แหละครับพี่น้องเอฟซี กรรมสิตามสนองมึงบัดนี้ เวรกรรมสิตามมึงได้บัดนี้ ว้ายครับ เรียกร้องความสนใจบัดนี้ นะ ในคนสงสารเด้ ไห้แล้วครับบัดนี้
เมื่อยไห้แล้ว
ถ่ายรูปอัน เอากล้องหันไปเฮือน <laughs> ไห้ว่าครอบครัวนรก นะ โดนเขาจิกเขาด่านะคะ นะ
ถูกกระทำมาตลอด
เราโดนกระทำมาโดนตลอดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพี่เป็นน้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่นะคะ บัดนี้นะ
พ่อแม่
ทำไมนะคะ เราถึงเร่งจะทำบ้านให้มันเสร็จเร็วๆค่ะ มันก็เป็นแบบนี้นะคะ เอฟซีนะ ต้องเข้าใจด้วยนะคะ <laughs> โอ้ย ตายแล้ว เบิดปีครับ <laughs> เบิดปีนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ ต้องเข้าใจนะคะ ให้เข้าใจไปได้อีก ให้เข้าใจว่ามึงจะได้แห่ มึงจะได้เฮือนนะบ่ <laughs> โอ้ โอ้ ตาย ตายนะ
ญาติหรือว่าพี่น้องเขาหา มีแต่สิอยากแหบเงิน
อยากแหบเงินนะ จะมีแต่จิกอยากด่า
มีแต่อยากยืม อยากขอเงิน
โอ้ย ตายแล้วเนาะ นะครับ
ให้เท่าใดก็บ่พอ ให้เท่าใดก็บ่พอ
ให้ส่ำใดก็บ่พอนะ เฮ็ดจั่งใดอีก เพิ่นว่าเนาะ ไห้แล้วครับ บัดนี้กึกกึกกักกัก แต่บ่เห็นหน้านะครับ บัดนี้ นะ นะครับ บทโศกบทเศร้าก็มีบาดนี้ โอ้ย นะครับเนาะ นักแสดงใหญ่นะครับ ตุ๊กตาทองเนาะ นะ ได้มาจากใครเนาะ ได้มาจากพี่อะไรนะ พี่โป่ <laughs> นะครับเนาะ ผู้อะไรครับนะ ผู้ปั้นนะครับ ตุ๊กตาทอง <laughs> ไม่ว่าจะเป็นอีฝากนะ นะก็มาปั้นนางนี้ด้วยครับทีนี้ โอ้ย บัดนี้เนาะ ก็เอาไปมันสไปน้ำแสดงในกว่าเนาะ นักปั้นมือทองเอ้ย <laughs> นักปั้นมือทองก็พอแฮงแล้วตอนนี้เนาะ นะ ทุกข์พอตาย <laughs> เอาไปแสดงหนังนำดีกว่านะครับ ในนิทานเรื่องนี้ <laughs> เอาไปแสดงหนัง เอาไปปั้นดีกว่าเนาะ เออ นะ เอาไปขัดแน่นอน มันเลวๆ นั่นน่ะ เออ นะ เอาไปขัดออกเนาะ ฝอยขัดหม้อขัดออกมึงเนาะ <laughs> อีนั่นกัน อีฟ้าก็ดีใจหุ้มครับ พี่น้องเอฟซี ส่วนดีใจหุ้มได้ครับ พี่น้องเอฟซีนะ ว่าเขาสิเอาไปปั้น <laughs> สิไปเป็นดารา โอ้ย นะครับ เนาะ เธอเป็นนางเอกนางอา ได้เป็นดาราคงสิดี <laughs> เออ นะครับ พี่น้องเอฟซี จะไปหาเขาปั้นเด้ อยากเป็นดาราไงครับ พี่น้องเอฟซี โอ้ย ครับเนาะ บ่ว่าสิเนรคุณแหละครับเนาะ เนรคุณพ่อแม่ก็ยังนี่เนาะ <laughs> เออ นะ <coughs> เอฟซีก็มี อันกลุ่มเอฟซีตาแจ้งก็มีได้ครับ บัดนี้ เออ มีอีกกลุ่มหนึ่งอีกได้บัดนี้ กลุ่มนั้นบัดกลุ่มเอฟซีพลังลักทรัพย์ <laughs> โอ้ย นะครับ มีเมิดนะครับเนาะ มีกู้กลุ่มกู้ก้อนเนาะ บาดนี้ เอฟซีตากำลังสิแจ้งก็มี
ตาแจ้งก็มี ตากำลังสิแจ้งก็มี
ตาแจ้งก็มี ตากำลังสิแจ้งก็มี <laughs> อ๋อ เนาะ เออ นะ คือเด็กน้อยเนาะ ตากำลังสิแจ้งบ่ อ๋อ เขาเอิ้นว่าใดว่าเด็กน้อยตากำลังสิแจ้ง กำลังสิมืด <laughs> พลังลักทรัพย์ก็มีครับ มีเบิดนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ ก็ไปโฮมเดี๋ยวออยอยู่หั่นหมดนะครับ บาดนี้ เออ นะ
การแยกตัวออกมามันตั้งแต่อันพวกสายกลาง
ตั้งแต่สายกลางบาดนี้
สายกลางออกมากลุ่มแรกก่อน
เออ มีกลุ่มสายกลางเนาะ สายกลางแล้วก็มีกลุ่มหยังอีกบัดนี้ กลุ่มตาแจ้งบัดนี้ กลุ่มพลังลักทรัพย์
กลุ่มตาแจ้งออกมา
<laughs> โอ้ย ตายนะ กลุ่มกำลังอันตากำลังสิแจ้งก็มี <laughs> มีเบิดนะครับเนาะ เรื่องหมู่บ้านดูดทราย ห้วย เอาไปดูดอยู่น้ำโขงพุ้นบ่ <laughs> สิเอาเครื่องใหญ่จั่งใด เครื่องดูดทราย
ทรายดูด
เออ บ้านทรายดูดบ่ คือจะไปดูดทราย <laughs> เออ บ้านทรายดูดบ่ โอ้ยเนาะ เอาดูดจำลิบ <laughs> ก็สิโง่หัวขึ้นมาได้ก็พอแฮงเนาะ สะบักสะบอมเนาะ เออ โดนทรายดูดเนาะ เออ ดูดทั้งตัวนะครับ ทั้งหัวใจ <laughs> ทั้งตัวทั้งหัวใจทั้งเงินพร้อม มันนี่ดูดเปิด บัดนี้มึงหมดแล้ว มกโลกหัวขึ้นมา ด่าเขาอีก <laughs> โอ้ย นะครับเนาะ จักสิสมน้ำหน้า จักสิอีดู จักสิสงสารเนาะ นะครับ นะ ตากำลังสิมืด มีบ่ช่างตั้ม มี
เจ้ามันก็ส่วนหน่อยเลยเนาะ พวกหลง
หัวหน้าบ่โป่งตี้เพิ่นว่า <laughs> มีหมดนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ นะ
ถมบ่เต็มจักเทื่อ
ว้าย ถมบ่เต็มแล้ว เอาทรายไปถมทะเล <laughs> มันสิเต็มตี้ครับผม นะ ก็สิเอาดินนี่แหละ ภูอยู่ภูพานไปถมหนองหาน มันสิเต็ม <laughs> มันสิจักหน่วยภูครับพี่น้องเอฟซีเนาะ <laughs> มันก็เป็นแบบนั้นแหละ มันบ่เต็มนะ ข่อยตาแจ้งเลยบ่ นะ ตาแจ้งเลยเนาะ
อยู่ในกลุ่มตาแจ้ง
อยู่ในกลุ่มตาแจ้งตาสว่างเลยเนาะ <laughs> ดูดนะครับ หมดโตบัดนี้เนาะ มาปลออยู่หั่นแหละก็ดูดเนาะ กับลงคาถาหมากินความคิดแน่บ่ <laughs> โดนลงคาถาหมากินความคิดด้วยไงครับพี่น้องเอฟซีนะ หยวกมันจะยิ้ม จะหัวเราะ แต่ตามันกระด้างเนาะ แปลกคัก <laughs> สิบอกกัน ตาขวางเลยครับพี่น้องเอฟซี บ่ต้องไปสงสารน้ำตาจระเข้ <laughs> นะครับ บทโศกบทเศร้า ไม่ได้ละเอฟซีเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีหนีหมดแล้วบัดนี้ นะครับ เอฟซีกระเป๋าหนัก ไม่ได้ขอนะคะ ให้เองค่ะ แสนแหลนให้เองค่ะ ให้มาทำไมคะ
สำหรับคนที่เคยสนับสนุนสินค้านะคะ ฉันมีชื่อที่อยู่และเบอร์โทรนะคะ ฉันเห็นนะคะ ว่าใครคอมเมนต์ที่ไหนบ้าง
นั่น พี่น้องเอฟซีนะ จะมีการจัดโปรโมชั่นในกันต่างหากอีกได้ปะนี่
นี่คือสิ่งตอบแทน เขาเรียกว่า
นะครับเนาะ
เขาเรียกว่าอย่างว่า
เขาเรียกว่าอะไร อัน
โปรโมชั่น
ของสมนาคุณ <laughs> ฉันรู้ชื่อที่อยู่นะคะ รู้นะคะ ว่าใครไปคอมเมนต์ช่องไหนค่ะ นะ อย่าให้ฉันรู้นะ ชื่อที่อยู่มีนะคะ <laughs> โว้ย ตายบาน <laughs> ใครที่เคยสั่งซื้อสินค้ากับฉันนะคะ อย่าว่าฉันไม่รู้นะ ข้อมูลอยู่กับฉันหมดแล้วค่ะ บ่ อีบ้า ไม่จะไปสั่ง โอ้ เว้าไปแต่ถ้าเขาไปสั่งซื้อเลยเนาะ บ่ได้มาคอมเมนต์ บ่ได้ไปแจ้งจับเขา โอ้ย นะครับ แต่แม่นบ้าเนาะ <laughs> มึงคิดได้จังได๋ กวนเอฟซี กวนลูกค้าเจ้าของมันนี่ <laughs> ให้กูหัวซะดอกเทื่อนึง <laughs> บ่ได้หัวหลายเทื่อ ดูหัวเทื่อนึง <laughs> ไปขู่ลูกค้าเจ้าของมันนี่ สิแจ้งจับมันนี่ ที่อยู่ก็มี โอ้ย มึงคิดได้จังได๋ <laughs> แม่นผีบ้าไปสิกล้าไปซื้อนำมึงบาดนี่ ชื่อที่อยู่ก็มีเนาะ เออ นะ เออ นะ เออ นะครับ ให้เขาไป แต่บ่มีชื่อที่อยู่ เขาไปส่งหม่องไหนบัดนี้
สั่งหลาย
เออ นะ
ตอนนั้น
เออ นะ บ่มีชื่อที่อยู่ มึงเขาไปส่งอยู่โกนอันกกกระบก <laughs> นี่แหละเขาก็ยังเขาระวังเด้ บัดนี้ไปไสก็บ่ได้ ไปคอมเมนต์ก็บ่ได้อีกแล้วบัดนี้ โอ้ยเนาะ แต่กูสั่งของแล้วอีนี่ เอ้า
หัวใจกูแท้ กูจะไปคอมเมนต์ เออ ใส่ก็บ่ได้
สิไปคอมเมนต์ก็บ่ได้ บาดนี้ค่ะ ยังชื่อที่อยู่บาดนี้ รู้แล้วนะคะ ชื่อจริงนะคะ ชื่อที่อยู่ โอ้ย นะครับ โอ้โห เมื่อนะครับ พี่น้องเอฟซี แบบนี้ก็มี หัวปอดไปสิไปซื้อนำมึง <laughs> โอ้ย ตาย ตาย ตายนะครับ กลัวลูกค้าเจ้าของบาดนี้ เออ นะครับ
มาที่นี่
เออ ของนี่กูก็เห็นแต่มึงผู้เดียวนี่ล่ะ
บัดที่นี่ ถ้ามันมีกรณี
เออ นี่ล่ะ
ผู้ฮู้ทัน ย่านเขาได้ที่อยู่ ซื้อของให้แล้ว สนับสนุนให้แล้ว เอาไปแจกชาวบ้าน ค่ะ เอามาวนขายอีกได้
บ่ โอ้ แพ็คของวนไปค่ะ แพ็คของ
มีหมดซุแนว
เออ มันก็เว้า มันก็บ่ถืกของมันเด้ แพ็คของวนไปเนาะ
วนขาย
วนอยู่หั่นแหละเนาะ วนมันก็แม่น เขาก็บ่ได้เถียงมัน โอ้ มันก็ความคิดมันก็ดี มันก็เว้าถืก บ่ได้ฮ้ายมันเด้ มันเฮ็ดถูกต้องแล้วน่ะ แพ็คของวนไปนะคะ เอฟซี ค่ะ <laughs> โอ้ย นะครับ แบบนี้ก็มีฮะ พี่นีนะครับ สวัสดีครับเนาะ เอฟซีนะคะ วันนี้แล้วก็แพ็คของวนไปค่ะ
ขายวนไปค่ะ
โอ้ย ตายแล้วนะ กูก็เกาหัวซะเนาะ <laughs> ถ้าแม่นแพ็ควนไปวนมาเนาะ เอาวนไปก็วนไปนะ กู